สาวๆขาจงอย่ากลัวความว้าเหว ความโสด ความเหงา ความโดดเดี่ยว ความตัวคนเดียว ไม่ต้องกลัวค่ะ ทุกคนบนโลกใบนี้เวลาเกิดเกิดมาคนเดียว เวลาตายก็ตายคนเดียวเช่นเดียวกัน ดังนั้นจงอย่าได้กลัวทุกสิ่งที่มันอยู่บนโลกใบนี้ จงกล้าที่จะเผชิญกับมันค่ะ เวลาที่เราเป็นโสดเรามีความสุขจะตาย จงใช้เวลาโสดของเราให้มีคุณภาพที่สุด ในเวอร์ชั่นที่เราอยากจะให้มันเป็นไป ชีวิตของเราใช้ซักเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆเนอะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราโสดเราก็ใช้ชีวิตของเราค่ะ ไปเที่ยวคนเดียวจะเป็นไรไป กินคนเดียวจะเป็นไรไป นึกออกไหมคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเฮ้ยช่วงเวลานั้นแหละ มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีที่สุดเลย เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเลย อยากจะแต่งตัวสวยยังไงก็ได้ makeup ยังไงก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องไปแคร์ใครเลย เพราะว่าเรามีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง แต่ว่าหลายคนนะคะ กลัวความโสด กลัวความเหงา จริงอยู่เวลาที่มันไม่มีคู่อ่ะมันความเหงามันเข้ามาอยู่แล้ว แต่มันจะเข้ามาเพียงแค่ระยะเวลาสั้น ๆ ค่ะ เวลาเราออกไปข้างนอกเราเห็นผู้คนเดินกันเป็นคู่ มีการไปกินกันเป็นคู่ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เราสิไปกินคนเดียวเดินคนเดียวช้อปปิ้งคนเดียว แต่ว่า อย่าลืมคิดว่าในช่วงเวลาช่วงนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ เราจะสามารถมีความสุขในเวอร์ชั่นที่เราอยากจะเป็นเว้ย เพราะอะไร เพราะเราไม่จำเป็นต้องส่งข้อความหาใคร ไม่ต้องรายงานตัว ไม่ต้องมีใครคอยชวนทะเลาะ ไม่ต้องหนักใจอีกต่อไปในเรื่องของชีวิตคู่ ใช้เวลาโสดแบบมีความสุขในเวอร์ชั่นที่เราอยากจะให้มันเป็น ไปเที่ยวที่ไหนดี พรุ่งนี้กินอะไรดี เราอยากจะไปเดทกับผู้ชายคนไหนดี เราอยากจะแต่งตัวแบบไหนดี อุ้ยตายแล้วมีความสุขจังเลย คิดในทางนี้นะคะ เพื่อให้มันเป็น positive thinking คิดเพื่อให้ชีวิตของเราจะพัฒนาตัวเองยังไง ให้เรามีความสุขได้จากตัวเราเอง ไม่ต้องร้องขอความสุขจาก คนที่เข้ามาจีบเรา หรือเขาเป็นแฟนเรา หรือใดๆก็แล้วแต่ เพราะถ้าวันหนึ่งเราหาความสุขได้จากตัวเองอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องหาความสุขหรือโหยหาความสุขจากคนอื่นเลย จริงๆ ลองทำดูนะคะ วันนี้อยากจะไปที่ไหนลองทำดูสิ list เลย วันนี้อยากจะแต่งตัวแบบไหน อยากจะไปกินข้าวที่ไหน อยากจะไปเดทกับใคร ผู้ประเทศไหนดี ลองทำดูค่ะ ชีวิตโสดมีความสุขจะตาย ไม่ต้องมีใครมาคอยจำจี้ว่าเธออยู่ไหน ถามอยู่นั่นแหละว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ทำไมวันนี้แต่งตัวเซ็กซี่จังไปทำอะไรเธอนอกใจฉันเหรอนู่นนี่นั่น ความเครียดก็มีเยอะนะคะ เวลาที่มีคู่อะค่ะ แต่เวลาที่เราโสดเนี่ย มันไม่มีความเครียดเหล่านั้น มันมีแต่ความเหงาเข้ามาแค่นั้นเอง